ในปัจจุบันเป็นยุคของกระแสโลกาภิวัตน์ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแบบก้าวกระโดด ซึ่งเทคโนโลยีสารสนเทศประกอบด้วยองค์ประกอบที่สำคัญสององค์ประกอบคือเทคโนโลยีเพื่อการประมวลผล คือระบบคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีเพื่อการเผยแพร่ คือ ระบบสื่อสารโทรคมนาคม และเทคโนโลยีอื่นๆ ซึ่งแนวโน้มการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในอนาคตสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ระบบคอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์ประกอบด้วยเทคโนโลยีฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ซึ่งในอนาคตคาดว่าจะมีแนวโน้มการใช้งานดังนี้ ฮาร์ดแวร์ แท็บเล็ต ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และจะได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องและสูงขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง iPad ของ Apple สมาร์ทโฟน คือโทรศัพท์มือถือ หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่ ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ มีระบบปฏิบัติการระดับสูงในตัว มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูง สามารถติดตั้งโปรแกรมได้หลากหลาย ซึ่งปัจจุบันมีสมาร์ทโฟนที่ผลิตออกมามากกว่า สามร้อย รุ่นในตลาด ซึ่งมีราคาตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป ที่ได้รับความนิยมมากคือ iPhone ซอฟต์แวร์ แนวโน้มของซอฟต์แวร์ในอนาคตจะมีลักษณะเป็น Software as a Service ที่ใช้สำหรับองค์กรธุรกิจ และโมบายแอปพลิเคชันสำหรับผู้บริโภค ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ Software as a Service คือการใช้ซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันเหมือนกับการรับบริการ ซึ่งไม่ต้องมีการลงทุนซื้ออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ใดๆ แต่สามารถใช้งานซอฟต์แวร์ได้ตามที่ต้องการ โมบายแอปพลิเคชัน สำหรับผู้บริโภคจะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากมีอัตราการใช้อุปกรณ์เคลื่อนที่อย่างโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตเพิ่มมากขึ้น ซึ่งศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้วิเคราะห์ถึงสภาพการและแนวโน้มตลาดโมบายแอปพลิเคชันในประเทศไทย พบว่าจะมีการเติบโตแบบก้าวกระโดด Cloud Computing เป็นแนวโน้มที่กำลังได้รับความนิยม ซึ่งเป็นแนวคิดสำหรับแพลตฟอร์มของระบบคอมพิวเตอร์ในยุคหน้า เพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ผู้ใช้ในการลดภาระ ด้านการลงทุนในเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งการใช้งานในระดับองค์กรธุรกิจ Corporate Users และผู้ใช้ระดับส่วนบุคคล Individual Users โดยเป็นหลักการนำทรัพยากรของระบบสารสนเทศ ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ มาแบ่งปันในรูปแบบการให้บริการ Software as a Service ในระดับการประมวลผลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ระบบสื่อสารโทรคมนาคม ในอนาคตจะมีการบูรณาการเข้าด้วยกันกับระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะกลายเป็นเทคโนโลยี convergence ในอนาคตจะมีการใช้ระบบการสื่อสารและระบบเครือข่ายในหลากหลายรูปแบบ และที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากที่สุด คือเครือข่ายสังคมออนไลน์ Online Social Network และการทำธุรกิจแบบ social commerce ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ เครือข่ายสังคมออนไลน์ Online Social Network หมายถึง เว็บไซต์ที่ให้บริการผู้ใช้ ให้สามารถสร้างเว็บโฮมเพจของตน เขียนเว็บบล็อก โพสต์รูปภาพ วิดีโอ ดนตรี เพลง รวมถึงการแชร์ความคิด และสามารถเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์อื่นๆ Social Commerce คือการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ในการค้าขาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ E-commerce เป็นการนำโซเชียลมีเดียและสื่อออนไลน์แบบต่างๆ มาช่วยในการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อ ช่วยในการขายสินค้าออนไลน์ต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์ สาม นวัตกรรมด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ในอีก ห้า ปีข้างหน้า บริษัท ไอ บี เอ็ม ได้นำเสนอ ไอ บี เอ็ม Gift in Flight ห้า นวัตกรรมล้ำยุคที่คาดว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา รวมถึงนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆ ในอีก ห้า ปีข้างหน้า ดังนี้ การสร้างพลังงานขึ้นเองเพื่อใช้ภายในบ้าน คือการที่ทุกคนสามารถสร้างพลังงานเพื่อใช้ภายในบ้านขึ้นเองได้ การเคลื่อนไหวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน ขี่จักรยาน และสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เช่น ความร้อนจากคอมพิวเตอร์ จะสามารถสร้างพลังงาน ซึ่งสามารถเก็บรวบรวม และนำพลังงานสะอาดนี้มาใช้งานภายในบ้าน สถานที่ทำงาน และเมืองต่างๆ มนุษย์จะใช้เสียงพูด ใบหน้า และดวงตาแทนรหัสผ่าน ในอนาคต เราจะไม่ต้องใช้รหัสผ่านอีกต่อไป เพราะข้อมูลทางไบโอเมตริก เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับเค้าโครงใบหน้า การสแกนม่านตาและไฟล์เสียงพูด จะถูกประกอบเข้าด้วยกันผ่านทางซอฟต์แวร์ เพื่อสร้างรหัสผ่านออนไลน์ ซึ่งในอนาคต เราเพียงแต่ไปถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม อย่างปลอดภัย เพียงแต่พูดชื่อหรือมอง มนุษย์สามารถใช้สมองสั่งงานแล็ปท็อป และโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ ในขณะนี้ได้มีนักวิทยาศาสตร์ในสาขาชีวสารสนเทศ หรือ Bioinformatics กำลังทำการค้นคว้าวิธีการเชื่อมโยงสมองของคนเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆ เช่น คอมพิวเตอร์ หรือสมาร์ทโฟน รวมถึงการออกแบบชุดหูฟังที่มีเซ็นเซอร์พิเศษสำหรับอ่านคลื่นไฟฟ้าสมอง รวมถึงสีหน้า ระดับความตื่นเต้น การมีสมาธิจดจ่อ และความคิดของบุคคล โดยที่ไม่จำเป็นต้องขยับร่างกายภายใน ห้า ปีข้างหน้า ทุกคนสามารถเข้าข้อมูลต่างๆ ได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเทคโนโลยีโมบายในช่วง ห้า ปีต่อจากนี้ ช่องว่างระหว่างผู้ที่มีข้อมูล และผู้ที่ไม่มีข้อมูลจะลดน้อยลงเป็นอย่างมาก เนื่องจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีโมบาย ซึ่งในประเทศอินเดีย บริษัท ไอ บี เอ็ม ใช้เทคโนโลยีเสียงพูดและอุปกรณ์พกพา เพื่อช่วยให้ชาวบ้านชนบทที่ไม่รู้หนังสือ สามารถถ่ายทอดข้อมูล ผ่านทางข้อความที่บันทึกไว้ในโทรศัพท์ และการเข้าถึงข้อมูลได้อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน คอมพิวเตอร์จะคัดกรองข้อมูลสำคัญ ให้สอดคล้องกับความต้องการ และพฤติกรรมของผู้ใช้ในอีก ห้า ปี จะมีการใช้เทคโนโลยีระบบวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ เพื่อกลั่นกรองและผนวกข้อมูลจากทุกแง่มุมของชีวิต ตั้งแต่ข่าวสารไปจนถึงกีฬา การเมือง หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีที่ผู้ใช้ชื่นชอบ และจะตัดโฆษณาที่ผู้รับข้อมูลไม่พึงประสงค์ออกไป พร้อมกับนำเสนอและแนะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคอย่างแท้จริง สรุป เทคโนโลยีสารสนเทศถูกพัฒนาขึ้นให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม และมีตัวช่วยที่สะดวกและนำไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แท็บเล็ต การใช้สมาร์ทโฟน ซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย และคาดว่าในอนาคตจะมีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ดังนั้นเราจึงควรศึกษาติดตาม และทำความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเพื่อที่จะนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม